ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้นๆ ข้าพระพุทธเจ้า ได้นอบน้อมเข้าเฝ้าทูลถาม พระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา ถ้าเกิดว่า ชีวิตของเรา กำลังเจอกับความทุกข์อยู่ หรือบุคคล ที่กำลังเผชิญกับสิ่งที่เป็นทุกข์ในชีวิต แต่ต้องมีความคิด จะต้องมีการแก้ไข ทำยังไงล่ะเจ้าคะ จะได้ไม่เป็นทุกข์เจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย เมื่อเรานั้น รู้สึกว่าเป็นทุกข์ เราก็จง ค่อยๆใช้สติ ใช้ปัญญา ตรึกตรองดู ทบทวนดู คิดดูให้ดี ว่าเรานั้น เป็นทุกข์เรื่องอะไร ลองทบทวนดูให้ดี ลูกเอ๋ย ทุกข์เพราะเรื่องของอดีต ทุกข์เพราะเรื่องของอนาคต ทุกข์เพราะเรื่องที่ถูกใจ แล้ว แต่ ทำไมต้องกลายเป็น ไม่ถูกใจไปอีก ทุกข์เพราะตนหรือเปล่า ทุกข์เพราะบุคคลผู้อื่นหรือเปล่า ทุกข์เพราะสิ่งที่ไม่ถูกใจ ชอบและไม่ชอบเหล่านั้นหรือเปล่า ทุกข์เพราะอัตตาตัวตน ทุกข์เพราะความยึดติด ทุกข์เพราะความคิด ทุกข์เพราะว่าอะไร หาเหตุของมันให้เจอลูกเอ๋ย เมื่อลูกนั้น หาต้นเหตุของมันไม่เจอ ลูกก็จะไม่สามารถ ที่จะทำให้ลูกนั้น เข้าใจที่มาของความทุกข์นั้น และจะไม่สามารถ ถอดถอนความทุกข์นั้น ออกจากตัวของลูกได้เลย ลูกเอ๋ย ถ้าเกิดว่าลูกนั้น กำลังเป็นทุกข์อยู่ ก็ให้จงค่อยๆทบทวน อย่างละเอียดอ่อน ถ้าเกิดว่าทุกข์เพราะ อดีต ก็ค่อยๆวางไป หายใจเข้าลึกๆทบทวนไปอีก ทุกข์เพราะว่าเรา มีปัญหา เมื่อทุกข์เพราะมีปัญหา เราทำไมต้องทุกข์เพราะมีปัญหา เพราะว่าเรา ยึดติดยึดมั่นถือมั่น ในปัญหานั้นหรือเปล่า เมื่อยึดถือไปแล้ว ได้อะไร ปัญหา มันเกิดขึ้น เพื่อให้แก้ไข ไอ้คนที่ทุกข์อยู่ ยึดถือปัญหานั้นอยู่ แก้ไขไม่ได้หรอกลูก ต้องวางซะ ค่อยๆทำจิตใจให้สงบ แล้วจะรู้วิธี ในการแก้ไขเอง ทุกข์เพราะสิ่งที่ถูกใจ แต่แปรเปลี่ยนไปแล้ว อย่างนั้นหรือเปล่า แล้วเรา ทุกข์เพราะสิ่งนั้นทำไม ทุกข์เพราะว่าเรามีความยึดติด ว่าเกิดขึ้นแล้วดีอย่างนี้แล้ว ห้ามแปรเปลี่ยนไป เพราะอะไรลูก เพราะตัวเราเองอีก เราไปยึดกับสิ่งที่เกิดขึ้น ต้องตั้งอยู่ไม่ให้แปรเปลี่ยนไป อย่างนั้นหรือเปล่า เมื่อยึดสิ่งนั้น ก็เลยทุกข์เพราะสิ่งนั้น ลองวางไว้ดูสิลูก ลองถอดถอน เอาความยึดติดของตนนั้น ออกไป โล่งโปร่งเบาสบาย ทุกข์เพราะเรื่องของอนาคตหรือเปล่า เรื่องของอนาคต จะดึงมาคิดมาทบมาทวนทำไม ให้วุ่นวายในปัจจุบัน เพราะว่ามันยังไม่เกิดขึ้น มันยังไม่เห็นมีอะไรเลย สิ่งที่คิดว่าจะมีปัญหา นั่นก็เพราะเราคิดเอง สิ่งที่คิดว่าคงจะดีอย่างนั้นอย่างนี้ นั่นก็เป็นเพราะเราคิดเอง เหมือนกัน ลูกเอ๋ย มันเป็นเรื่องของอนาคต มันยังไม่เกิดขึ้น แล้วเรา จะไปดึงไปเอามันมาคิดทำไม วางซะ เพราะว่าความคิด คิดถึงอดีต คิดถึงอนาคต ถึงเรื่องที่แก้ไขไม่ได้แล้วกับเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น ทุกข์เพราะว่าทำ ทุกข์เพราะว่าเรานำมาคิด ทุกข์เพราะความคิด วางเสียเถิดลูก แล้วลูกนั้น ก็จะเห็นความว่างเปล่า เห็นความสุขความเบาสบาย ลูกเอ๋ย ทุกข์เพราะยึดติดในความคิด ทุกข์เพราะว่ายึดติดในสิ่งที่ชอบและไม่ชอบ จงทบทวน ดูให้ดี ดูให้เห็น รายละเอียดสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ ในความทุกข์ของตน แล้วค่อยๆแกะออกมา ทีละปมทีละสิ่งทีละอย่าง วางเอาไว้ ลองดูสิลูก จะโล่งจะโปร่งจะเบาสบาย ขึ้นแล้วไหม เพราะแท้ที่จริงแล้ว ทุกสิ่งและทุกอย่างนั้น มันก็ไม่มีอยู่จริง มันก็เป็นฉากละครหนึ่งหนึ่ง ที่เรานั้น ต้องแสดงไป เล่นไปตามบทบาทนั้นๆเองลูกเอ๋ย เมื่อเรา ต้องอยู่ในบทบาท ที่เป็นเช่นไร เราก็คง ต้องเป็นเช่นนั้น ไม่ว่าเรานี้ จะยอมรับความเป็นจริง หรือว่าไม่ยอมรับความเป็นจริง ก็ต้องเป็นไปเช่นลูกเอ๋ย และที่สำคัญก็คือ ชีวิตของเรานั้น เดินทางมามากไกลเหลือเกิน เรานั้นเผชิญผ่านพ้น ความทุกข์ที่มากมายมาแล้ว ก็ยังผ่านมาได้ เคยเกิดเป็นเปรต อสุรกาย อยู่ในนรกร้อนมากกว่านี้อีก เราก็ยังผ่านช่วงชีวิตบทบาทละครนั้นมาได้ เคยเกิดเป็นเป็ดเป็นไก่ เป็นเต่าเป็นปลาเป็นหมูเป็นหมา เราก็ยังคง อยู่กับ สภาวะธรรมในณตอนนั้นได้ ลูกเอ๋ย ทุกขนาดนั้น ก็ยังผ่านมาได้ ความทุกข์ของเราที่เจออยู่ณตอนนี้ มันก็เป็นแค่บทบาท ฉากละครหนึ่งหนึ่ง ที่เราต้องเล่นไป ทำไปเป็นไปตาม บทบาทที่เราได้วาดได้เขียนเอาไว้ ด้วยการกระทำ ของตัวเราเอง ลูกเอ๋ย จงอย่าเป็นทุกข์เลย จงวางทุกข์เหล่านั้นเถิดลูก ทุกข์นั้นมาจากความกังวล ทุกข์นั้นมาจากการยึดถือยึดติดยึดมั่นถือมั่น ในตัวตนในความคิดของตน ในสิ่งของเข้าของบุคคลของตน ลูกเอ๋ย ความทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้น แท้ที่จริงแล้ว ก็ไม่มี เพราะในความเป็นจริงแล้ว ต่อให้เธอนั้นยึดถืออะไรมากเท่าไหร่ ท้ายที่สุด ก็ไม่ใช่ของเธอ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง บุคคลที่รักที่พอใจ ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานบริวาร ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเข้าของเงินทองสมบัติ เป็นอะไรอะไรก็ตามท้ายที่สุดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ไม่ได้ อยู่ให้เธอยึดตลอดไป ฉะนั้นจงปล่อยวางเสียเถิด แล้วความสุขนั้น ก็จะก่อเกิดขึ้นกับเธอ เมื่อจิตใจของเธอนั้น เบาสบาย คลายปมของความทุกข์ได้ทีละปมทีละปมแล้ว เธอก็จะพบกับความว่างเปล่า เธอก็จะรู้ว่าแท้ที่จริง ไม่มีอะไรเลย ความทุกข์ของเธอ ก็จะหายไป
พระพุทธเจ้าเจ้าขา แล้วถ้าเกิดว่าเราเห็นคนนั้นก็เป็นทุกข์คนนี้ก็เป็นทุกข์ ความทุกข์มากมายเหลือเกิน หลากหลายเหตุผล หลากหลายความทุกข์ แล้วเราจะช่วยเขาได้ยังไงเหรอเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย ความทุกข์ของแต่ละบุคคล ก็มาจากเหตุ ที่แต่ละบุคคลนั้นได้ทำเอาไว้ เหมือนต้นหญ้า หญ้าก็มีรากของแต่ละต้น เหมือนต้นไม้ ต้นไม้นั้นก็มีรากของแต่ละต้น ลองมองดูพืชผลพืชผัก ที่อยู่บนพื้นดิน ตนก็มีรากมีที่มาของต้นของตนนั้น ไม่ว่าจะต้นเล็กหรือว่าต้นใหญ่ เขาก็มีที่มา ของรากฐานของต้นไม้ต้นนั้น ต้นหญ้าต้นดอกไม้ต้นผลไม้เหล่านั้น เขาก็มีราก ของเขา อยู่ในต้น ของเขาที่ช่วยเลี้ยงดูทำให้ต้นไม้ต้นนั้น ต้นพืชต้นนั้นอุดมสมบูรณ์ การที่มีความทุกข์ อยู่ในตัวของบุคคลแต่ละคนนั้น ก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน มีรากฐาน ของความทุกข์มาจาก กรรมที่ตนได้กระทำเอาไว้ และกรรมที่ตนได้กระทำเอาไว้นั้นก็มาจาก ความหลงความรักความโลภความโกรธ ความอยากและความไม่อยากความยึดติด เบียดเบียนสิ่งต่างๆเหล่านั้น ก็เลยส่งผล ให้มาเป็นทุกข์ของแต่ละบุคคล การที่เราจะช่วยเหลือ ผู้อื่นได้นั้น เราต้องมองต้องดูให้เห็นความเป็นปกติธรรมชาติของเหตุของทุกข์ที่มันเกิดขึ้น แล้วเมื่อเรารู้ถึงเหตุ ที่มาของความทุกข์เหล่านั้น เราก็จงแค่ชี้ทางบอกทางเถิด เช่นถ้าเกิดเราจะบอกต้นไม้ว่า ไอ้ที่เธอต้องมีกิ่ง มีใบต้องเจริญเติบโต ต้องเจอแดดเจอลมเจอฝนเจอพายุ เพราะว่าเธอมีรากเป็นตัวยึด ทำให้มีเธออยู่ ก็เลยมีสิ่งเหล่านั้นอยู่เป็นธรรมดา ถ้าเกิดว่าเธอนั้น ปรารถนาที่จะดับความทุกข์ในตัวเธอ เธอก็จงตัดรากถอนโคนเสียเถิด แล้วการก่อเกิดของเธอ ที่จะต้องมีกิ่งใบ จะต้องเจริญเติบโต เผชิญกับพายุลมฝนต่างๆก็จะหายไป เพราะตัวเธอที่สมมุติว่าเป็นเธอนั้น คือที่ตั้งแห่งความทุกข์ และคือทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น เธอจงดับตัวเธอ แล้วความทุกข์ก็จะหายไป เช่นดังที่เราชี้บอก ให้ผู้คนมากมายได้รู้ว่า เหตุของความทุกข์มาจากความหลงความรักความโลภและความโกรธ มาจากเชื้อของตัณหา คือความอยากและความไม่อยากยึดติดต่างๆเหล่านั้น บอกเขาแล้วก็ให้เขาถอดถอนออกจากตัวของเขา เมื่อเขาไม่มีความหลง ความรักความโลภความโกรธก็ไม่มี ความอยากและไม่อยากก็ไม่มี เมื่อไม่มีสิ่งเหล่านี้ ความทุกข์ของเขาก็จะหายไปลูกเอ๋ย เราจะช่วยคนที่เขาเป็นทุกข์เหล่านั้นได้เช่นนี้แหละลูก
พระพุทธเจ้าเจ้าขา ก่อนที่เราจะช่วยคนอื่นนั้นเราต้องทำให้เราเข้าใจถึงที่มาและเหตุต่างๆอย่างชัดเจนเราถึงจะช่วยคนอื่นได้ใช่ไหมเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย เมื่อเธอไม่รู้ว่าเหตุมันมาจากไหน เธอเห็นแต่ผลของมัน เธอก็แก้ไขไม่ได้หรอกลูก เพราะเหตุจะส่งให้เกิดผลตลอดเวลา แต่ถ้าเธอรู้เหตุ เธอก็ดับที่เหตุนั้น ผลของมันก็จะดับด้วย บุคคลผู้ไม่รู้จะบอกบุคคลผู้อื่นได้อย่างไรเล่า จงทำตนให้รู้เถิด
เราก็ไม่ควรทุกข์ไปกับเขาด้วยอย่างนั้นใช่ไหมเจ้าคะ เพราะว่าทุกคนมีกรรมเป็นของของตน และต้องเรียนรู้ในสิ่งที่ตนเป็นอยู่
พระยาธรรมเอ๋ย หากเรามัวแต่ทุกข์เพราะคนอื่น เราก็เป็นคนป่วยเสียเอง เราจะช่วยคนอื่นได้อย่างไรแล้วลูก เราจงทำตัวทำตนของเรา ให้หายทุกข์ ให้รู้เหตุของทุกข์ ปล่อยวางและอยู่เหนือมัน เราจึงจะช่วยบุคคลผู้อื่นได้ลูก
สาธุเจ้าค่ะ แล้วลูกจะจำเอาไว้จะนำไปเผยแผ่ให้กับบุคคลผู้อื่น เขาได้ถอดถอนความทุกข์ในใจของเขา และได้ช่วยเหลือคนอื่นๆ ที่เขาเห็นว่าเป็นทุกข์อย่างถูกต้องเจ้าค่ะ สาธุ